สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ Nissan TTIDA ปี สองพันหก รุ่น สี่ประตู สี่ด่าน เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าขวา ลูกปืนล้อหน้าของ Nissan TTIDA นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เขาขายมาทั้งชุดเลย ชุดแบบนี้นะครับที่เปลี่ยนออกไป อาการที่เปลี่ยนก็คือขับแล้วก็มีเสียงดังวุ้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 ง ยิ่งถ้าเกิดมีการเลี้ยว ทางด้านซ้ายน้ำหนักรถเทมาด้านขวา ตรงกับลูกปืนล้อขวามันจะยิ่งดังแรงนะครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับ อาการที่เราเช็คเบื้องต้นขึ้นแม่แรง แล้วก็หมุนล้อ แล้วก็ใช้มือจับตรงแถวคอม้าแถวอะไรอย่างนี้ว่ามีการสั่นสะเทือนหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ชัวร์เท่ากับถอดออกมาหมุนอย่างนี้นะครับ ถอดแล้วก็หมุนอย่างนี้จะสัมผัสได้นะครับ มันก็ลื่นดีนะครับ ไม่ได้โคลงเคลงแต่ว่ามันจะมีความอ่าขรุขระเป็นคืดๆนะครับ ไม่ไม่ลื่นไม่สะดวกนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ อันนี้สั่งเป็นในแอปมาแอปออนไลน์นะครับ Shopee Lazada ไม่แน่ใจนะ อ่าวิธีการเปลี่ยนนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่ใช้อ่าใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็จะได้รู้ราคาเบื้องต้นเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าขวาเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อาจจะบวกลบ หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าอาจจะ เก้าร้อย อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่นี่ผมได้มา หนึ่งพันสองร้อย เนาะ วิธีการเปลี่ยนคร่าวๆก็มีแม่แรงนะครับ ยกรถ เราก็จะอาจจะไม่ใช้แม่แรงแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมมีสแตนสามขาค้ำไว้อีกตัวหนึ่งครับ ก็ขึ้นตรงจุดที่ตรงนี้เลยนะครับ จะมีเขามีตรงจุดให้ขึ้นอยู่นะครับ ก็ใช้แม่แรงติดรถก็ได้ที่อาจจะเป็นแบบทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้เนาะ ทรงสี่เหลี่ยมกำลังตัดนะขันขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ขันล้อก่อนครับ ก่อนที่จะขึ้นแม่แรงเราขันล้อสี่ตัวเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ขันแค่พอมันคลายออกนิดหน่อยครับ ไม่ต้องขันออกหมด แล้วก็ค่อยขึ้นแม่แรง ถ้าเกิดขึ้นแม่แรงแล้วขันมันจะขันไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ใช้บล็อกลมล้อมันจะหมุนตาม ก็ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ถอดล้อออกมา ต่อไปก็ถอด อ่า ตัวปั๊มเบรกนะครับ จะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ด ยึดอยู่สองตัว อย่างนี้อย่างนี้เนาะ เราใช้บล็อก ผมใช้เป็นตัวนี้ขันออกนะครับ เป็นอาจจะใช้เป็นประแจก็ได้นะแต่อาจจะใช้กำลังเยอะหน่อย จะทุ่นแรงได้หน่อยก็ใช้เป็นลูกบล็อกแล้วก็ด้ามขันแบบนี้นะครับ พอขัน สองตัวนี้เสร็จแล้วก็จะ ขยับปั๊มออกมาได้นะครับ ขยับปั๊มแล้วก็หาเชือกผูกก็ได้นะครับ ผูกปั๊มแล้วก็ผูกไว้กับสปริงโชคก็ได้ อันนี้ผมใช้ตัวลวดนะครับ เกี่ยวไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันปล่อย ให้มันหย่อน อยู่นะ มันจะดึงสายเบรกสายอ่อนเบรกมันจะไม่ดีสำหรับ สายอ่อนเบรกเท่าไหร่อาจจะรั่วได้หรือว่าขาดได้นะครับ รถมีอายุ ต่อไปเราก็จะมาขัน เป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดเหมือนกัน มีสามตัวนะครับ ด้านล่างสองตัว ด้านบนหนึ่งตัว ด้านบนอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ด้านล่างสองตัว ขันจากด้านในนะครับ ด้านในเพลาขับตรงนี้นะครับ อ่าไหมครับ ด้านนี้อันนึง แล้วก็ด้านนู้นอีกอันนึง อ่าขันได้โดยที่ไม่ต้อง ถอดเพลาขับ ถอดเพลาขับนะครับ มันจะมีช่องให้ขันได้ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ใช้ต่อกับด้ามต่อแล้วก็ด้ามขันแข็งสามตัวนะครับ แล้วก็ค่อยๆเคาะออกมานะครับ ค้อนเคาะ สมมติตัวนี้ตัวนี้เป็นเก่าตัวเก่านะครับ ก็ใช้ค้อนเคาะออกมา ก็ ตอนเคาะนะครับ เอาเอามือจับตัวชุดเพลาตัวนี้ไว้ก็ดีนะครับ ดันเข้าไปข้างใน กัน กันมันพาเพลา ตัวในหลุดออกมานะครับ ถ้าเกิดเพลาตัวในหลุด มันก็สวมเข้าไปใหม่ได้ แต่ว่าน้ำมันเกียร์มันอาจจะหกได้อะไรได้นะครับ ทางที่ดีควรที่จะดันเพลาตัวนี้ไว้หน่อยแล้วค่อยเคาะ ตัวนี้มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเข้าไป มีแผ่นประเก็นรองตัวหนึ่งนะครับ ใส่ให้ถูกลายถูกตำแหน่งนะครับ ก็จะมีรูน็อตอยู่ ก็อันนี้ไม่น่าจะยากเนาะ ก็ใส่ลายประมาณนี้ ก็จะมีรูน็อตสามตัว ตอนนี้ผมขันยังไม่แน่นเท่าไหร่ อันนี้มาบอกแนวทางเผื่อเพื่อนๆมีอาการนี้อยู่นะครับสำหรับรถ Nissan TTIDA หรือรุ่นอื่นที่เป็นตระกูลนิสสันก็น่าจะ รถเก๋งนิสสันก็น่าจะ คล้ายๆกันนะครับ อันนี้เอามาฝากสำหรับมือใหม่นะครับ ท่านที่เซียนแล้วชำนาญแล้วก็สามารถแนะนำจุดที่บกพร่องหรือว่าผิดพลาดได้นะครับ หรือเทคนิคอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับสมาชิกที่เข้ามาดูนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ไม่มี เอ บี เอส นะครับ จะมีรุ่นที่มี เอ บี เอส แล้วก็ไม่มี เอ บี เอส แต่รุ่นนี้ไม่มี เอ บี เอส แต่น่าจะเป็นสแปร์นะครับ อันมีตรง จุดยึดเซนเซอร์ เอ บี เอส ด้วย อาจจะ ใช้เป็นรุ่นท็อป ใช้เป็นอะไรเดียวกัน ก็อาจจะมี เอ บี เอส ติดตั้งมานะครับ อันนี้น่าจะเป็น รุ่นเกรดต่ำลงมาหน่อยนะครับ ก็จะไม่มี เอ บี เอส ไม่รู้ว่ารุ่นมี เอ บี เอส อาจจะ อะไรแตกต่างไปจากนี้บ้างนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไม่มี เอ บี เอส ก็ประมาณนี้ครับ ก็พูด เอามาแบ่งปันคลิป น่าจะเป็นแนวทาง อาอาจจะไม่ใช่คลิปแบบทำตามทีละขั้นตอนแบบละเอียดนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นพอเป็นแนวทางได้บ้างนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นน็อตเบอร์ยี่เออเบอร์สามสิบนะครับ เป็นน็อตยึดเพลาครับกับตัว ชุดลูกปืนนะครับ เป็นน็อตเบอร์สามสิบ แล้วก็มีกิ๊บล็อก ตัวหนึ่งพอเราขันแน่นแล้วก็ ใส่ตัวกิ๊บล็อกนี้เข้าไปนะครับ